ของเจ๊เลยชอบเล่นตัวฟันเจ๊มากพี่อมราคนเนี้ย นะคะพี่โปรไฟล์อยู่กับดอกไม้สวยๆหน้าสวยๆพี่บอกพี่ ทุกคนเจ๊แบบ คือมันดูจากสถิติอะทุกคนเข้าใจ feel เจ๊ใช่ปะคือเจ๊โคตรมั่นใจว่า3มาเพราะ3มันไหลแล้วอะแล้วเจ๊ชอบเจ๊ก็คิดว่า38ออกไปแล้วกูว่า37 39 36ต้องมาแน่ๆ จริงปรากฏว่า38ออกอีกรอบจ้าโอ้โหต่อให้เจ๊มี38เจ๊ก็ไม่ใส่ทุกคนเชื่อไหมเจ๊เป็นคนที่ไม่ชอบเลขซ้ำ เจ๊มั่นใจว่า3มาแน่นอน จริงๆแบบพูดเลยแต่ไม่คิดว่าแบบ38มันจะมาอีกว่ะจริงๆแล้วมันแบบ งวดที่แล้วออก83งวดนี้ออก38ทุกคนคิดดูดิเจ๊คิดว่า39 37 36กูว่ามาแน่39 37 36กูว่า3มาแน่ๆปรากฏว่า38มาอีกรอบจ้ะโอ้โหไปไม่เป็นเลยค่ะเมื่อวานผลออกเจ๊แบบ แล้ว37ไปอยู่ข้างหน้าอีกโอ้โหกลั่นแกล้งกันมากเลย นะคะกลั่นแกล้งกันอย่าโอ้โหพี่รัฐบาลนะทำไมทำกับเจ๊อย่างนี้2 3 4 5อ่ะทุกคนขาไปเอาเลขที่ลิงก์ด้านล่างวันนี้ได้เลยค่ะ ชื่อว่าลุงอ้วนนะคะ หนูอัด39ไปเยอะไม่เป็นไรทุกคนเจมั่นใจมากได้วิ่ง3ตัวละ 5,000 ป๊าดบนล่างเลยนะคุณพี่3เจมาบนล่างเลยค่ะคือมั่นใจตัว3มากทุกคนเข้าใจปะ เจโคตรมั่นใจอ่ะมั่นใจแบบตัวฟันมากว่า3มาแน่นอน ปรากฏว่าแบบ38มาอีกทุกคนใครจะไปรู้ว่า38จะกลับมาออกอีกอะเจ๊ไม่รู้จริงๆดูจากสถิติรัฐบาลไทยมันมีโอกาสที่ 10.001% อะ ที่เลขจะออกซ้ำกันติดต่อกันงวดหนึ่ง นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรต่อไปนี้เลขซ้ำกันเจ๊จะเอาละ ต่อไปนี้เลขซ้ำ กันเจ๊จะเอาละ36 37 39เจ๊คะเท่านี้พี่ก็พอใจแล้วค่ะตัวฟันก็พอใจแล้วค่ะขอบคุณมากๆดีจ้ะยีขอบคุณนะคะพี่ขาที่ยังให้กำลังใจกันอยู่นะคะแต่เอาตรงๆเลยทุกคนดูเลขประทัดดิทุกคนดูเลขประทัดดิบุญบาปนะ ทุกคนดูเลขประทัด ทุกคนดูเลขประทัดดิ362ออก372คือขยับ6เป็น7อะโอ้โหเจ๊แต่เจ๊คิดไม่ถึงจริงอะจริงๆ38หนูโอ้โหเจ๊ทุกคนดูเลขประทัดดิบุญบาปเนาะ เลขประทัด362ออก372แบบมันแค่แต้มเดียวขยับไปขึ้นไปแต้มเดียวจริงๆนอกนั้นตำแหน่งทุกอย่างมันเป๊ะหมดเลยอะ ตำแหน่งทุกอย่างเป๊ะหมดเลยตำแหน่ง3ตำแหน่ง2ตรงนี้มันอยู่ระหว่าง3ตัวตรงเลยแต่แค่ผิดตัวเลขกัน6กับ7อะเนาะ ทุกคนแบบจริงๆเจ๊ว่างวดนี้เจ๊ไม่น่าพลาดแล้วนะเจ๊โคตรแบบโคตรมั่นใจงวดนี้เลยอะเจ๊คิดว่าเจ๊ไม่น่าพลาดแล้วอะแต่แบบ สุดท้ายเราก็แพ้อะ เจ๊คิดว่าเจ๊ก็ตัวฟันวิ่งรูดเจ๊เข้าก็โอเคแล้วแหละอ่ะทุกคนขาแนวทางเจ๊วันนี้กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเจ๊จะเอาเลขเฉพาะของใหญ่มาฝากนะคะ เดี๋ยววันนี้ฮานอยลงให้เมื่อวานฮานอยไม่ได้ลงเพราะว่าเมื่อวานอ่ะเจ๊ไปหลังจากที่รัฐบาลออกเสร็จแล้วเจ๊ก็ไปทำธุระที่ข้างนอกแล้วลืมพกที่ชาร์จแบตไปแล้วเอ้าจะคำนวณฮานอยปุ๊บแบตหมดแล้วไม่ได้ชาร์จเลยนะคะเมื่อวานขออภัยกับฮานอยด้วย <coughs> ทุกคนแบบ เจ๊เสียใจอ่ะเจ๊เสียใจจริงๆอ่ะทุกคนจริงแบบมั่นใจ3มาก โคตรมั่นใจว่า3มาแต่แบบ38คือไม่มาแน่ๆอ่ะจริงๆทุกคน เนาะ362เนาะทุกคนไม่เป็นไรค่ะเจ๊เชื่อว่าสักวันเจ๊ต้องแตะ3ตัวอีกรอบหนึ่ง นะคะ เจ๊ความคิดเจ๊นะหรือว่าแบบ เจ๊ต้อง drop ลงไปอีกหรือเปล่าหรือแบบต้องให้เป็นที่น่าสนใจแล้วอ่ะ เจ้ามือเลิกอั้นเลขเจแล้วอ่ะ ถึงจะกลับมาออก หรือเปล่าอันนี้แอบเข้าข้างตัวเองอ่ะทุกคนจ๋าเจ๊ฝากรบกวนทุกคนนิดนึงกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะเลขเจนุกวันนี้อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเราก็ได้มาเน้น352ตัวเองที่จะจริงๆแต่งวดนี้โคตรมั่นใจเลข3เลยอ่ะเกิดขึ้นได้เนาะ ขอบคุณดาวโจรเจ๊นะคะยินดีค่ะรัฐบาลไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ดาวเจ๊เมื่อคืน2เด้งปังมากเลิศค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับรัฐบาลไทยเนาะต่อไปนี้เจ๊จะไม่ประมาทแล้วเจ๊จะ เลขซ้ำเลขเสริมอะไรที่เคยออกแล้วเจ๊จะเอามาใส่ เอ้ยเราออมสินออกเลขปิงปองเนาะจะจับเล่นๆไม่เป็นไร ได้ดาวโจรแต่3ตัวปังๆแล้วค่ะ362แต่ไม่ได้ตัดเลยไม่เป็นไร อ่ะทุกคนฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างตัวเลขวันนี้ของเจนุกอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเจ๊ขอตัว จะไปศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่วันนี้นะคะไม่ได้หาพ่อไป3งวดแล้ว ฮัลโหลคุณแม่ ว่าเลขที่เคยออกเจ๊จะเอา